โอ้ ตั้งกล้องแล้ว อันนี้เป็นการสาธิตนวดนะฮะศาสตร์ ลาวกับศาสตร์เขมร เราก็จะเริ่มจุดที่นะฮะตรงสะดือหน้าท้องก่อนนะฮะ ตรงหน้าท้องจุดหน้าท้องจุดสำคัญ จุดสำคัญก็ตรงสะดือนี่เลย กดตรงนี้ นะฮะกดตรงสะดือทุกครั้งที่เรานวดลูกค้าหรือว่านวดกับ ผู้ป่วยเนี่ยเราจะนะกดตรงสะดือก่อนก็คือการเปิดประตูไฟ นะฮะ ในตัวเราจะมีธาตุดินน้ำลมแล้วก็ไฟนะธาตุไฟนี้จะอยู่บริเวณสะดือ นะฮะเขาเรียกว่าเวลาตรวจเช็คดูรถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ย นะก็ต้องเช็คไฟดูก่อน นะต้องเช็คไฟ นะต้องดูแลตัวไฟนี้ก่อนตัวไฟจะอยู่บริเวณ รอบสะดือ นะต้องเช็คดูก่อนว่าระบบไฟเป็นยังไงมั่งติดขัดค้างอยู่ตรงไหนนะฮะเขาเรียกว่าเปิด ดูตรงประตูไฟก่อนอันดับแรกก็คือตรงสะดือนะครับไม่ว่าจะเป็น ศาสตร์การนวด ในการ นวด แผนโบราณหรือว่าเป็น นะครับแผนไทยถ้าเรา เจอลูกค้าที่เจ็บหนักๆหรือปวดหนักๆเนี่ยเราจะ นวดตรงที่ นะประตูไฟก่อนเป็นอันดับแรก นะครับ พอเปิด ประตูไฟเสร็จ ทีนี้ เราก็จะมาเปิด นะฮะ สลักเงินตัวเปิดสลักเงินสลักเงินจะอยู่ตรง นะเขาเรียกว่าลูกมะดันหน้าขา มีสลักเงิน สลักทองแล้วก็สลักเพชร นะ จะมีอยู่สามสลัก นะ สามสลักคือถอดสลักกัน เราถอดสลัก ข้างหน้านี่ก็จะถอดสลักก่อนก็คือถอดสลักตรงลูกประดันหน้าขานี่แหละตรงข้างหน้า ทีนี้ก็เปลี่ยนอิริยาบถให้ลูกค้านอนพลิกคว่ำลง นอนคว่ำลง นอนคว่ำลง ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นสลักเพชรนะครับมันจะมีสลักเงินสลักทองสลักทองก็ตรงข้างๆลูกประดันตัวนี้แล้วก็ตรงสลักเพชรก็จะอยู่บริเวณตรงสะโพกนี้ นะตรงสะโพกตัวนี้สลัก เป็นสลักเพชร นะอยู่ทั้งสองข้าง เรากดค้างไว้ประมาณสัก นับ1 ถึง 25นะ ก็เป็น step ในการ นวด หรือเป็น step ในการเหยียบก็ได้เหยียบก็ได้ ใช้เหยียบแล้วก็ทีนี้ เราจะมาเริ่มจุดที่สำคัญที่สุดก็คือจุดนี้ จุดที่ตัวนี้เราจะเหยียบใช้เหยียบ เราจะใช้เหยียบในสองจุด ตัวจุดตัวนี้ ก็เรียกว่าจุดแก้อัมพฤกษ์ จุดแก้อัมพฤกษ์อัมพาตเลยจุดนี้ เป็นจุด ศูนย์รวมของเส้นใหญ่ก็คือเส้นหลัง นะเส้นหลังหรือเส้นตะเข็บข้าง นะตัวนี้ทั้งสองจุดนี้นะครับ ไล่จุดทั้งสองจุดนี้เลย นะ มีวิธีการแก้เส้นหลังหรือปวดหลังปวดเอว ปวดส้นเท้า ปวดน่อง นะครับจะแก้ได้ตัวนี้นะครับ คือด้วย ทีนี้อาการเหน็บชา นะฮะเหน็บชานี่ก็จะให้ลูกค้าเอาหมอนออกนิดนึง แล้วก็นอนราบเรียบลงอย่างนี้ทำแขนมาอย่างนี้ อย่างนี้ อยู่ในท่านี้นะครับอยู่ในท่านี้ ในท่าวางนี้แล้วก็ จะเหยียบตรงนี้ เหยียบตรงช่วง ขอบไหล่ ตรงขอบไหล่ตรงนี้นะครับให้เหยียบตรงนี้เลย เพราะว่าตรงนี้เนี่ยนะครับเวลาเหยียบแล้วเนี่ย นะครับด้วยอาการที่ชามือเนี่ยก็คือเส้นเขาเรียกว่าเป็นเส้นตะเข็บข้างนะครับที่เป็นข้างนี้แล้วก็จะไล่มาตรงนี้ นะครับ ด้วยถ้าปวดหลังปวดเอวในจุดนี้ นะครับจะมีเส้นแขนงไปจนถึงจุด ข้างบนเลย นะครับและทีนี้ ตัวที่เหน็บชาเนี่ยนะครับเป็นอาการของการเหน็บชาเนี่ยต้องเอาขา ขึ้นไปอย่างนี้ ยกขึ้นไปแบบนี้นะครับในแนวนี้ ในแนวของตรงนี้ นะฮะมันจะแนวเดียวกันเลยตัวนี้นะครับก็คือเส้นที่ทำให้เป็นอาการเหน็บชา พวกเหน็บชานี่คือเส้นพวกเส้นตะเข็บข้างตัวนี้ นะ แล้วเราก็จะนวดตามแนวนี้แนวเส้นนี้ ไล่จากตรงสะโพกตรงนี้นะครับ เป็นการนวดแก้อาการพวกเหน็บชา นะฮะอัมพฤกษ์อัมพาตพวกนี้ก็เกี่ยวกับ นะครับ พวก ไขมัน เกาะติด เวลาเส้นตึงมากเกินไปแล้วก็ไขมันจะเกาะติด มากก็เลย นะครับ ต้องค่อยๆแก้ไปตามเส้นที่มันตึงนะครับ หรือว่าเส้นที่มันแข็งตัวเป็นเขาเรียกว่าเป็นเส้นแล้วเนี่ยนะครับนะจะดูตามแนวเลยนะครับ เส้นเนี้ยนะครับทำให้เหน็บชา เส้นหลังปวดหลังเนี่ยปวดหลังล้าวสะโพกลงมาก็จะเข้าไปแนวนี้แนวนี้เป็นเส้นเดียวกับตัวเอ็นหวายหรือตัวน่องตัวนี้ ตัวน่องตัวนี้นะครับแนวนี้ ขึ้นไปเนี่ยก็คือตัวลงมาจากเส้นหลัง แนวหลังทั้งแนวนะครับ นะตัวนี้ก็จะทะลุออกมาตรงขา ตรงเขาเรียกว่าตรงก้นกบนะตรงก้นกบนะก็คือเส้นมันจะแนวมานี้ นะครับ ลงไปที่น่อง นะฮะ ด้วยเส้นประธาน10หรือ10เส้นประธานเนี่ยจะมีเส้น เส้นหลังคู่นะครับแล้วก็ตะเข็บข้างคู่แล้วก็ นะเส้นสะบักหน้าสะบักหลังนะอีก4เส้นรวมแล้วเป็น10เส้นประธาน10ก็คือเส้นใหญ่ เส้นใหญ่ถ้าเรารู้เส้นใหญ่ในแนวเส้นใหญ่เราก็จะรู้วิธีการรักษานะครับการปวดหลังปวดเอวปวดหัวเข่า นะครับเอาอย่างนี้อ่ะดูวิธีการนวดเข่า นวดเข่าเนี่ยนะครับส่วนมากก็จะให้ลูกค้านอนหงายหงายก่อน นอนหงายนะฮะดูวิธีการนวดหัวเข่าเนี่ยหัวเข่าเนี่ย คือ ของแต่ละคน ครับอันนี้ดูวิธีการนวดหัวเข่านะหัวเข่า อันนี้คือหัวเข่า ปกติเนี่ย คือ อันนี้คือถ้าปกติปกตินี้ก็จะดูอย่างนี้ นะจะจับดูอย่างนี้ นะครับมันจะ ลูกหัวเข่ามันก็จะเคลื่อนแบบนี้ เคลื่อนง่ายๆ เคลื่อนง่ายๆแบบนี้ ก็คือหัวเข่าปกติ ทั้งสองหัวเข่า ก็คือตัวนี้จะเป็นลูกเขาเรียกว่าหมักและ ลูกหมักและตัวเนี้ยนะครับ ลูกหมักและทั้งสองอันเนี่ยก็เรียกว่าหัวเข่าปกติแต่ถ้ามีอาการเสียดหรือว่าเจ็บหัวเข่าเนี่ยนะครับ ในขอบข้างต่างๆมันก็จะเป็นพังผืด50 บาทครับผม ครับผม50 บาทนวดได้ฟรีเลยนะครับ ซื้อยานวดฟรีด้วย เป็นอะไรตรงไหนเหรอครับผม
เข่า
อ๋อเป็นเข่าเหรอครับผม
อะไร
ครับขอบคุณครับผม